สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้าอันนี้ก็สิเป็นผักพุ่นละจ้าผักหลากหลายอย่าง มีมะระเนาะจ้ามะระแล้วก็ผักสลัดแล้วก็พุ่นละจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อปรุงก่อนจ้าพี่น้อง <laughs> ปรุงก่อนอีน้องว่ามันแห่งว่าอันเป็นหยังอันเวลานั้นคือจังหัวว่าซั่นเพิ่นว่าคือจังยิ้มเพิ่นว่า
คนอารมณ์ดีเนาะ
อันนี้ก็น้ำส้มเนาะจ้าใส่ลงไป ใส่น้ำส้มลงไปเดี๋ยวมัดไว้ก่อนจ้ะพี่น้องชึบบีบใส่ตาซ้ำซะอันนี้เป็นอิหยังก็เขาเอิ้น
ถั่ว
ถั่วลิสงคั่วจ้ะน้ำตาลนะจ๊ะใส่ลงไป น้ำปลา มักรสชาติใดเฮาก็เฮ็ดรสชาตินั่นแหละเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ะมากินนำกันใส่เบิดโลดเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องจ่งไว้ดอกคันจ่งไว้มันสิบูดพริกเนาะจ้ะพริกขั่วจ้ะพริกขั่วเดี๋ยวซิมก่อนมันเอาเขาบ่ได้ใส่พริกผงแล้วเนาะพริกผงใส่ลงไปจ้าใส่พริกผงลงไป <laughs> ตามความชอบเนาะจ้ะตามความชอบของใครแล้วก็ของมันคนๆเข้ากันจ้ะพี่น้องเดี๋ยวซิมมันก่อนแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บแท้แซ่บว่ามัดไว้ในพอซางเดี๋ยวขอเอาน้ำส้มใส่อีกจักหน่อย <laughs> ใส่น้ำส้มลงไปมัดให้ในพอซางใส่กับกะปิจ้ะพี่น้องมากินนำกันกินน้ำเก๊กฮวยจักหน่อยก่อนจ้ะชื่นใจเดี๋ยวจะผักหลากหลายอย่างมีถั่วงอกพร้อมเด้อจ้ะพอสร้างจะบ่กินบักพริกเด้อ
บ่
กินพริกด้วยแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องเอาพริกด้วยไหมลูก ใส่กับกะปิ ซื้อมากินอยู่บ้านจ้า ฝนตกริน <laughs> ฝนตกรินเลยซื้อมานั่งกินอยู่บ้าน ตักลูกชิ้นลูกชายหล่าก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาไหม
เลย
อร่อยมาก ข้าวมันไก่อร่อยไหมลูก
อร่อยอยู่
จ้ะ ผักสลัด เอาน้ำบ่ เดี๋ยวเอาน้ำซุปให้ กินกับอันพ่อช่างนุ่นกับลูกชายหล่า ลูกชายหล่าบ่กล้าออกกล้อง เส้นเล็กจ้าแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง เขาจะว่าฝนสิตกบ่อ้วนนะ
คืนนี้
วันนี้วันที่ 17 จ้า
มีสิทธิ์ฝนตกอยู่
เขาเจ้าไปนั่งกินอยู่ร้านเนาะจ้าคนหลายหลาย ร้านนี้แซ่บคัก พริกขั่ว พริกอันนี้ขั่วเองเด้อจ้าบ่ได้เอามาแต่ร้านเขาเจ้า ขั่วกินกับ แซ่บ โอ้ย เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย พริก กะปิ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง